ด่วนจีนอ่วมหลักฐานไทยชัด เอ เอฟ ซี อาจแบนหนักซัดถึงฟีฟ่าเกิดอะไรขึ้นด้านคอมเมนต์อาเซียนเหงียนด่าจีนโง่ทีมตัวเองชนะแต่ทำแบบนี้ทำไมเป็นไปได้อย่างไรต่อกันที่สื่อจีนไม่รู้จะเล่นประเด็นอะไรด่าผู้เล่นบุรีรัมย์อักตันยูเป็นไปได้อย่างไรปิดท้ายกันที่ข่าวน่ายินดีวงการฟุตบอลไทยเมื่อโค้ชแบนทศตวรรษศรีปานกลายเป็นกุนซือคนแรกของไทยที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่สะเทือนวงการฟุตบอลเอเชียทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าประเด็นเดือดของไทยจีนและชาวอาเซียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับกรณีหลังเกมที่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปแพ้เจอเจียง F.C. ถึงถิ่นสองประตูต่อสามซึ่งหลังเกมเนี่ยมันมีจังหวะเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นนะครับเมื่อนักเตะของบุรีรัมย์เนี่ยถูกสตาฟโค้ชและผู้เล่นของเจ๋อเจียงเข้ามาตะลุมบอลแบบหนักแล้วมันมีคลิปหลายมุมที่มีการถ่ายออกมาอย่างชัดเจนว่าเหตุการณ์ตะลุมบอลครั้งนี้ดูแล้วหลักฐานมันชี้ชัดจริงๆครับคุณผู้ชมว่าทีมสโมสรจากจีนมีโอกาสอ่วมสูงมากๆเลยทีเดียวครับแม้ว่าล่าสุดเนี่ยสโมสรจากจีนอย่างเจ๋อเจียงเนี่ยจะพยายามหาเหตุผลหรือหาหลักฐานข้อมูลออกมาว่าสาเหตุที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เพราะว่ามันมีการอ้างนะครับการด่าคำหยาบคายใส่นักเตะจีนซึ่งอันนี้ไม่มีหลักฐาน ยืนยันไม่มีหลักฐานครับแต่ที่ทำให้จีนดูจะค่อนข้างระแวงแล้วก็น่าจะอ่วมหนักพอสมควรเพราะว่าเคสนี้เนี่ยภาพทางสื่อจีนเนี่ยเขามีการรายงานเลยว่าในระหว่างที่มีการตะลุมบอลกันเนี่ย ฝั่งของผู้ตัดสินในเกมนี้ค่อนข้างฉลาดครับยืนดูและสังเกตเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งภาพส่วนใหญ่ที่ออกมาจากฝั่งของสื่อจีนเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าณตอนนี้ครับ มันโดนหนักตรงที่จีนเนี่ยโอ้โหภาพแต่ละช็อตเห็นชัดเลยว่าทั้งเจ้าหน้าที่ทีมงานสตาฟโค้ชรวมไปถึงนักฟุตบอลเนี่ย เป็นฝ่ายกระทำร้ายร่างกายนะครับผู้เล่นของบุรีรัมย์มากกว่าเลยล่ะนะชัดเจนหลักฐานทุกมุมมันชี้ชัดเลยว่าผู้เล่นที่ไปเยือนนะครับบุรีรัมย์เนี่ยอันนี้ไม่ได้เข้าข้างกันส่วนตัวนะภาพมันสื่อชัดเลยว่า ไม่ได้มีความพยายามที่จะไปจู่โจมหรือต่อสู้เลยนะครับกลับกลายเป็นฝั่งของเจ๋อเจียงต่างหากที่พยายามเล่นหนักขนาดนี้ครับโดยรายงานล่าสุดที่ออกมาต้องบอกเล่ากันแบบนี้ครับว่าเคสนี้ถึง เอ เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีโอกาสสูงที่ทางฝั่งสโมสรจากจีนจะโดนแบนหนักมากนะครับหนักมากเลยอันนี้เน้นย้ำหลายท่านถามเข้ามาว่าจะโดนแบนถึงขั้นตัดแต้มหรือไม่ในบริษัท เอ เอฟ ซี เนี่ยยังไม่เคยถึงขั้นตัดแต้มแต่ถ้าโดนแบนหนักมากเนี่ยเรียกว่าจะโดนแบนแบบรายบุคคลนี่คือหนักเลยอาจจะมีการแบน สามถึงห้า นัดมีปรับเงินและที่สำคัญหนักที่สุดก็คือการห้ามให้แฟนบอลเข้าสู่สนามเพราะมีภาพที่แฟนบอลจีนเนี่ยไปปาสิ่งของลงไปในสนามด้วย เคสนี้ดูหนักดูอ่วมครับเพราะว่ายังไงก็ตามจีนดูเป็นรองทุกอย่างคือยกเว้นเรื่องของผลชนะอย่างเดียวนอกนั้นหลักฐานทุกอย่างมันมากันหมดแถมสำคัญครับเคสนี้ทางฝั่งของบุรีรัมย์ไม่ยอมอย่างแท้จริงครับเรียกได้ว่ามีการโพสต์ข้อความพร้อมหลักฐานยื่นให้กับทาง เอ เอฟ ซี เข้าไปอีกนะครับพร้อมกับข้อความแทงใจดำของฝั่งจีนอย่างชัดเจนถามว่านี่หรือฟุตบอลระดับเอเชียมาแข่งบอลหรือมาสนามรบ <laughs> Is is เอ เอฟ ซี Champions League right? Uh, come to play football or come to the battlefield <laughs> นี่คือเคสที่กลายเป็นประเด็นให้พูดถึงเยอะครับว่า เอ๊ะทำไมทีมจากจีนถึงทำแบบนี้นะครับฝั่งไทยของเราก็เดือดสิครับเพราะว่าดูคลิปดูเลยลักษณะต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีการพูดด้วยวาจาซึ่งก็มันอาจจะมีการปะทะคารมโต้คารมได้แต่มันก็ไม่คู่ควรที่จะต้องไปทำถึงขนาดที่ทำร้ายนักฟุตบอลกันขนาดนี้นะครับซึ่งมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลจีนชัดๆเลยว่าค่อนข้างเน่าเฟะและควบคุมอารมณ์ไม่อยู่มากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมพอฝั่งจีนนะครับไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับล่าสุดสื่อของเขาเนี่ยพยายามเล่นข่าวกรณีความอกตัญญูของผู้เล่นบุรีรัมย์ผมนี่ช็อกเอาเลยครับเพราะว่าจีนเนี่ยรายงานว่าผู้เล่นบุรีรัมย์หนึ่งคนที่อกตัญญูเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะฮะเป็นนักเตะทีมชาติมาเลเซียอย่างดิออนคู ดิออนคูเนี่ยมีภาพ action อย่างหนึ่งซึ่งเจ้าตัวแสดงชัดเจนว่าแบบนี้ไม่เหมาะสมน่าจะเป็นภาพหลังเหตุการณ์วุ่นวายนะเจ้าตัวทำภาพส่งสัญญาณมือแต่จีนเนี่ยก็พยายามบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ครับไทม์ไลน์ไม่ได้ซึ่งตัวเนี้ยดิออนคูเขาแสดงเห็นให้เห็นภาพและสัญญาณว่าคุณภาพของวงการฟุตบอลจีนมันตกต่ำมากฝั่งจีนก็เลยโมโหจัดครับเพราะว่าดิออนคูเนี่ย ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีสายเลือดของจีนอยู่ในตัวนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเลือกที่จะไปเล่น ให้กับทีมชาติมาเลเซียครับจนจีนเนี่ยทนไม่ไหวกับพฤติกรรมแบบนี้คือไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเล่นใส่บุรีรัมย์ก็เลยไปหาประเด็นว่านักเตะบุรีรัมย์อักตันยูจีนอะไรทำนองนี้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับคุณผู้ชมมันก็เลยกลายเป็นประเด็นสร้างความร้าวฉานหนักขึ้นไปอีกเคสนี้จีนต้องโทษตัวเองมากๆนะครับที่ทำแบบนี้ออกมาแล้วกลายเป็นความขัดแย้งระดับที่ว่าระดับใหญ่มากๆเลยและณวินาทีนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าทางฝั่งของเจอเจียงจะมีสัญญาณการออกมาแสดงความขอโทษแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม แน่นอนนะครับหลายฝ่ายต่างติดตามว่า action นี้จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งหนึ่งในชาติอาเซียนที่เกาะติดสถานการณ์แบบนี้จริงๆก็คือเวียดนามครับ เวียดนามเนี่ยรายงานข่าวนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับพร้อมกับออกมาบอกอย่างชัดเจนว่าการกระทำของจีนในครั้งนี้ดูโง่มากๆเพราะว่าเจ๋อเจียงเนี่ย ดูดีในสถานการณ์ที่ดีกว่าบุรีรัมย์เป็นผู้ชนะเป็นเจ้าถิ่นด้วยควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างแต่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตรงนี้ได้นะครับซึ่งบทลงโทษของ เอ เอฟ ซี เนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆที่ทีมอย่างเจ๋อเจียงเนี่ยจะโดนบทลงโทษที่หนักกว่า ผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์นะครับโดยเฉพาะการที่ถ้าหากเจ๋อเจียงสามารถผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกได้เนี่ยก็มีสองเคสที่จะโดนหนักก็คือกรณีไม่มีผู้ชมเข้าในสนามหรือให้ไปแข่งเป็นสนามกลางเลยนะอันนี้คือหนักแล้วก็ปรับด้วยแล้วก็แบนคนที่เกี่ยวข้องอ่ะผมว่าเคสเนี้ยโดนแบนไม่ต่ำกว่าสิบคนอย่างแน่นอนครับเพราะดูแล้วเนี่ยมันเหมือนการ อัดอั้นตันใจอยากจะทำอยากจะทำร้ายคู่ต่อสู้มากเกินไปนะครับซึ่งเคสเหล่านี้เนี่ยผมว่าถ้า เอ เอฟ ซี ไม่ลงโทษหนักเนี่ยเรื่องนี้ถึงฟีฟ่าแน่นอนครับเพราะว่าฟีฟ่าเองช่วงหลังก็มีการจับตาประเด็นเรื่องราวของวงการฟุตบอลในย่านอาเซียนแล้วก็เอเชียก่อนหน้านี้ก็ออกมา action อยู่ว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันทำให้วงการฟุตบอลในย่านนี้ไม่พัฒนาแล้วจีนยิ่งมาย้ำแบบนี้อีกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ถูกนำมาเสนอแล้วก็พูดถึงเยอะมากๆเลยทีเดียวสำหรับมุมผมนะบอกเลยครับงานนี้จีนอ่วมแน่เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างมันมัดมัดเลยแหละว่า มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างและที่สำคัญสิ่งที่ทางฝั่งสื่อจีนกลัวที่สุดสำหรับเคสนี้ก็คือในระหว่างที่มีการทะเลาะกันมีการตะลุมบอลกันเนี่ย ผู้ตัดสินสามคนยืนจดหมดเลยครับว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมีอะไรบ้างอันนี้แหละหนักและอ่วมมากๆเลยคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับถ้า เอ เอฟ ซี ลงโทษเบาบุรีรัมย์ก็พร้อมจะไฟไปถึงฟีฟ่าเลยทีเดียวเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม ต่อเนื่องกันที่ข่าวดีบ้างดีกว่า ดูแต่ข่าวไม่ค่อยสบายอารมณ์ไม่ค่อยสบายใจกับหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของวงการฟุตบอลไทยนะ เราเนี่ยรอมานานแสนนานแล้วนะครับ ที่จะเห็นโค้ชไทยเนี่ยสามารถทำผลงานในระดับโกอินเตอร์ได้สำเร็จ จนกระทั่งล่าสุดครับ โค้ชแบนทศตวรรษศรีปานครับกุนซือของ True Bangkok United ก็สร้างประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจด้วยการนำสโมสร True Bangkok เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เอ เอฟ ซี Champions League ได้เป็นครั้งแรกของสโมสร นี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะครับ เพราะว่าโค้ชแบนเนี่ยกลายเป็นโค้ชไทยคนแรกที่ทำได้นะครับ ทำได้ในที่นี้ก็คือการที่เจ้าตัวเคยพาสโมสรจากประเทศไทยถึง สอง สโมสรทะลุผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือก อันนี้ไม่ง่ายนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวทำกับเมืองทองไว้ คราวนี้มาทำกับ True Bangkok United อีก ซึ่งตัวของโค้ชแบนทศตวรรษศรีปานก็ต้องชื่นชมเจ้าตัวนะครับว่าโหแกยกระดับฟุตบอลแล้วก็มาตรฐานทีมได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็คาดหวังว่านี่แหละ อนาคตกุนซือทีมชาติไทยคนต่อไปเลย โค้ชแบนทศตวรรษศรีปาน ฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ เป็นทั้งแชมป์ไทยลีกทำบอลสโมสรไทยไปเอเชียรอบตัดเชือกมาสองเที่ยวแล้วดีกรีก็ไม่ธรรมดาอดีตเคยเป็นผู้ช่วยของอาจารย์อากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นสไตล์ Japan Way ไปอีก ทั้งหมดทั้งมวลต้องยอมรับเลยครับว่าตอนนี้โค้ชแบนปังจริงๆ ดังจริงๆครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ